Seven eight nine because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS และนี่ก็คือ
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
What's in my bag ของพวกเรา
ครับผม
ขุนพล BUS แล้วก็
ฮาร์ท BUS ครับ
yes sir ผมเริ่มจากนี้ก่อนเลย ผมเป็นคนพกลิปสติกนะครับ
อ่าหวานแหวว
ลิปสติกนี่ของนี่เลย for you two ฮะชอบใช้เพราะว่ามันแบบพอดีปากสีที่ใช้อะไร
อ่า รู้สึกว่าเข้า
เข้าปากเรา
ชิ้นต่อไปนะครับกรรไกรตัดเล็บ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อาจจะแปลกใจเพราะว่ามันติดมาตั้งแต่สมัยแบบฝึกเล่นบาสอ่ะ
ฝึกเล่นบาส
ใช่โค้ชเขาจะแบบว่าให้
ตัดเล็บเหรอ
ให้พกใช่เพราะว่าเล่นบาสต้องตัดเล็บ
อ๋อเหรอเพราะถ้าคนมีเล็บแล้วเล่นบาสนี่คือมัน
ใช่ มันจะเกิดอันตรายต่อผู้เล่นก็เลยพกติดไว้เป็นนิสัย
อันนี้เพิ่งรู้ว่าเนี่ยเอาผมต่อแล้วกันกล้องดิจิตอลเป็นสายแบบดิจิตอลช่วงนี้ คือแบบมันเริ่มมาจากแบบเหมือนดูหนังเก่าๆ แล้วแบบรู้สึกชอบภาพอะไรเงี้ยก็เลยอยากลองถ่ายรูปตัวเองแบบเป็นสไตล์เก่าๆ ก็เลยซื้อมาใช้
อืม
ช่วงนี้ก็ถ่ายแบบใน ไอ จี ก็คงไม่ค่อยมีรูปแบบถ่ายจากโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็เป็นแบบจากกล้องนี้หมดเลยครับ
เราติดแบบแฟนหนุ่มวัสดุอย่างนี้
แบบช่วงนี้เป็น fanboy พัสดุครับ
เออ ชิ้นต่อไปของฮาร์ทนะครับเป็น
ต่อต่อ มาโชว์หน่อย
นี่ power bank ครับนี่คือเรียกว่าเป็นตัวช่วยชีวิตสำรอง
อ่า
ใช่เวลาแบบโทรศัพท์แบตหมดอะไรเงี้ยก็จะเสียบชาร์จ
อ่า
ใช่
พูดถึง power bank ก็พกเหมือนกันครับผมแต่ผมผมว่าจะใหญ่หน่อย
นี่ อัน
เพราะว่าเป็นคนแบบติดโทรศัพท์ไง แล้วแบบเวลาใช้หมดก็จะแบบชาร์จบ่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็อวดสักหน่อยนะแบบ power bank ก็มีแบบติดสติกเกอร์ครับ พอดีแบบเป็นแบบผู้ชายหวานๆนะครับก็ดอกไม้สักหน่อย
นี่ผมอันอันเมื่อกี้ผมเพิ่งซื้อนะเพราะก่อนอันนี้ผมยืมผมยืมของคุณบ่อยอยู่อันต่อไปเป็นอันนี้ที่แบ่งน้ำหอมพกพา
<laughs> ฮะ
ใช่ผมก็จะแบ่งจากขวดใหญ่เอาไว้ในนี้เอาไว้พกใช่แล้วเอาเวลาแบบไปฉีดแบบออกงานไปเจอคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเพิ่มความมั่นใจในการฉีดน้ำหอม
อ๋อ อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยคือหวีครับผม อันนี้เป็นหวีที่แบบใช้มาตั้งแต่แบบมัธยมเลยบอกเลย เป็นคนแบบผมยุ่งง่ายอะไรเวลาเราแบบไปไหนมาไหน
อืม
ลมแบบประเทศไทยมันก็แรงครับพี่ นั่งรถถึงมอต้องเข้าห้องน้ำไปหวีก่อน
ต้องอ่าก่อนเรียน
ก่อนเรียนทุกรอบจริงจริงๆเฮ้ย
ก็ว่าทำไมสาย นี่
ที่คาดผม
ที่คาดผม
ทำไมอ่ะ
เหตุผลเดิมกับกรรไกรตัดเล็บเลยเอาไว้ใส่ตอนเล่นบาสถ้าไม่ใช่อันเนี้ยก็จะเป็นยางมัดผมสมัยมปลายมต้นที่เล่นบาสอ่ะมันไม่ต้องใช้เพราะว่าผมมันสั้นตัดรอดออะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็น
อ่ะ อ๋อ ผมเกรียนอะไรอย่างเงี้ยว่ะอ่ะ get get
แต่ว่าเนี้ยพอผมเริ่มยาวมันก็เริ่มต้องมัดหรือว่าต้องแบบที่ต้องคาดไว้อันนี้คือ
อ่า
ตอนเต้นก็ใส่ได้ก็ต้องพกรู้สึกว่าจำเป็นใช่
ของผมชิ้นสุดท้ายครับ นาฬิกาครับผมเอาจริงก็ติดแกรมนิดนึง
ติดติดแกม
ไม่คือเป็นคนรู้สึกว่านาฬิกาเป็นเหมือนแบบอ c เซสซอรี่อันหนึ่งของเรา
อืม
เวลาแบบใส่ชุดอะไรก็ตาม ถ้ามีนาฬิกามันทำให้ดูแบบมีอะไรมากขึ้น
อ่า
ชอบสีนี้พอดีด้วยก็เลยใส่ตลอดครับประมาณนี้
ก็ชิ้นสุดท้ายนะครับอันนี้ขาดไม่ได้จริงๆกุญแจรถฮะ
คืออะไรฮะ โอ้โห
รู้สึกว่าถ้าไม่มีเนี่ยสตาร์ทรถไม่ได้เนี่ยอย่างวันเนี้ยไม่ได้ใช้รถแต่ว่าพกไว้อยู่ดีคือถ้าเกิดมันไม่ติดกระเป๋ามันไม่อุ่นใจอ่ะ
อืม อืมอืมเข้าใจเป็นคนรักรถเนาะ
ใช่ นะ ใช่ครับรักผมรักรถมาก
ครับผมและนี่ก็คือ What's in my bag ครับผมกับขุนพลแล้วก็ฮาร์ทบัสครับ
What's in my bag ครับผม ภูมิใจทั้งกับตัวเองแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ BUS ทุกคนด้วยทุกคนเหมือนเติบโตไปพร้อมๆกันจนทุกวันนี้รู้สึกว่าเราแบบเป็นครอบครัวที่แบบใหญ่ขึ้นมากๆ
เหมือนจากที่ตอนแรกเราก็เป็นเด็กแบบค่อนข้างมีกำแพงเนาะแบบในรายการก็จะสังเกตว่าเราแบบว่าอาจจะแบบไม่ค่อยคุยไม่ค่อยอะไรแต่แบบพอเหมือนได้เดบิวต์มาแล้วเหมือนได้ทำงานได้เจอเพื่อนได้เจอพี่ๆแบบทีมงานหลายๆคนอะไรเงี้ยมันเหมือนได้เรียนรู้อะไรบางอย่างการแบบมีกำแพงของผมมันก็ค่อยๆน้อยลงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็น
อืม
introvert สมัยก่อนมันค่อยๆกลายเป็น extrovert นิดๆอะไรเงี้ยอืม feel feel นั้น
อ่า
บอกตรงๆว่าไม่ได้มี passion ขนาดนั้นจะเข้าแต่แบบเหมือนเราเราทำกิจกรรมโรงเรียนมาครับแล้วก็เหมือนมีพี่แมวมองอะไรเขาเอามาแบบมา cast ให้เราไปเล่นซีรีส์ก็ลองไป cast ก่อนติดก็โอเคก็ลองไปต่อไม่ติดก็ไม่เป็นไรก็พอติดมาก็แบบได้เริ่มเข้ามาทำอะไรหลายๆอย่างเรื่อยๆจนความอยากที่มันแบบอยากจะทำสิ่งนี้มันก็เริ่มมากขึ้นแบบนั่งดูแบบพวกคลิป
อืม
K-pop อะไรเงี้ยพวกเอ็น
อืม
ซี ที สมัยนั้นเขาแบบมีปล่อยเพลงมาเราก็นั่งดูเราก็เหมือนคิดภาพตัวเองแบบโอ้สักวันเราจะเป็นแบบอะไรอย่างงี้ได้ไหมแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเกาหลีก็ได้แต่แบบขอให้ได้ทำ
อืม
part เต้นร้องอะไรเงี้ยเจ็ดแปดเก้าก็เลยเป็นเหมือนหนึ่งในโอกาสของผมแล้วกันที่แบบได้เข้ามาลองทำสิ่งนี้ดูครับ
ของฮาร์ทเมื่อก่อนฮาร์ทเป็นเด็กเรียนวิทย์แบบวิทย์จ๋าเลยครับแล้วก็อยู่ com sci จุฬามาก่อนเกือบจบปีหนึ่งตอนนั้นในหัวคิดอะไรอยู่ไม่รู้เห็นแรงบันดาลใจมาจากแบบไอดอลเกาหลีที่แบบตัวเองชอบอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราก็เลยแบบลองไปเรียนเต้นเรียนร้องดูอะไรเงี้ยครับแล้วพอไปเรียนปุ๊บก็รู้สึกว่าชอบอะอยากทำมันแบบจริงๆจังๆอะไรเงี้ยแล้วก็ครูที่สอนเต้นฮาร์ทอะก็เหมือนมีโปรเจกต์นี้เข้ามาพอดีเขาก็เลยแบบลองให้ฮาร์ทอะไปสมัครไปไปออดิชั่นดูอะไรเงี้ยก็เลยได้มาเป็นจุดเริ่มต้นของแบบการไปออดิชั่นที่เจ็ดแปดเก้าแล้วก็พอพอรู้สึกว่าเรามาทางนี้แล้วอ่ะการเรียน
อืม
com sci มันอาจจะเกินตัวฮาร์ทไปนิดนึงสำหรับการที่จะทำสองอย่างให้ดีทั้งคู่ไปด้วยกัน
อ๋อคล้ายๆกันเลยฮะ
ใช่ฮาร์ทก็เลยแบบตัดสินใจแบบซิ่วใช้คะแนนเก่าที่เคยสอบไว้เนี่ยไม่ได้สอบใหม่ใช้คะแนนเก่าแบบยื่นเข้านิเทศจุฬาเลยโชคดีมันติดก็เลยแบบได้มาเรียนนิเทศจุฬา
อืมอืมครับอยู่นิเทศจุฬาเหมือนกันนะครับ
ครับ
ของดีนิเทศครับทั้งคู่
โอ้โห สมัยตอนเราเราเข้าไปเนี่ยเราก็จะเจอกลุ่มที่เริ่มมาพร้อมๆกันมันก็จะยังไม่ได้กดดันอะไรมากช่วงที่รู้สึกว่ากดดันแล้วก็แบบเริ่มเริ่มเครียดเนี่ยคือช่วงที่ทุกกลุ่มอะมารวมกันแล้วต้องแบบเหมือนคละแล้วแข่งกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบไหวไหมเราจะแบบเออเขาคงเก่งกันมากๆอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม อ่าเข้าใจ ประสบการณ์เที่ยวบินเขาเยอะกว่าอะไรอย่างนี้อ่ะ
ใช่อะไรอย่างงี้ดูรู้สึกว่ามันมีช่วงที่รู้สึกแบบนั้นได้ไม่นานมากเพราะว่าทุกคนไม่ได้มาด้วยความแบบเออจะเอาชนะกันอย่างเดียวอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ความกดดันอะไรเงี้ยน้อยลง
คือของผมมันเป็นในเรื่องของแบบ skill ละกันเพราะว่าเป็นเด็กที่เริ่มจากไม่ไม่มีอะไรเลยไม่ได้ถูกเรียนร้องเพลงหรือเต้นมาก่อนพอเริ่มนักแสดงแล้วมันเหมือนเราเริ่มงานหนึ่งมาแล้วอะฮะแล้วพอต้องเริ่มใหม่กับอีกเรื่องนึงอย่างเงี้ยมันเลยอารมณ์หรืออะไรมันก็เปลี่ยนไปด้วยอะฮะแล้วพอต้องเริ่มใหม่สิ่งที่ยากตามมาเลยคือเรื่องแบบครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อก็เหมือน question เราเหมือนกันว่าทำไมแบบอ้าวไหนเริ่มนักแสดงแล้วทำไมเราไม่ไม่ไปต่อทำไมเรามาเลือกทางนี้อะไรมันมันเลยต้องดีลกับเรื่องครอบครัวการตัดสินใจในชีวิตอะไรเงี้ยอยากพิสูจน์ให้พ่อได้เห็นเฉยๆอะฮะคือในรายการผมไม่ได้หวังว่าตัวเองต้องแบบเป็นที่หนึ่ง ของรายการหรือแบบว่าเป็นตัวท็อปอะไรเงี้ยแต่แค่อยากทำให้พ่อเห็นแล้วกันว่าแบบการที่ผมเลือกเส้นทางนี้มามันไม่ได้แบบว่าเสียเวลาไปวันๆอะไรเงี้ยอยากให้พ่อรู้ว่าเออแบบเวลาเรารักอะไรผมรักจริงๆแล้วก็เวลาต้องการอะไรให้มันสำเร็จก็อยากทำให้มันสำเร็จจริงๆอะไรก็เลยแบบเป็นแบบเฟสพิสูจน์คุณพ่ออะไรเงี้ยครับในเจ็ดแปดเก้า
เราก็คือเป็นวงน้องใหม่ ไม่ได้มีประสบการณ์หรือเที่ยวบินเท่าแบบรุ่นพี่ T-Pop คนอื่นๆขนาดนั้น ก็รู้สึกว่าเราก็ยังต้องแบบสะสมประสบการณ์พัฒนาไปในทุกๆด้านทุกๆแบบ skill ของของเรา
อืม เอาจริงๆแบบเด็ก BUS บางคนก็ skill เริ่มมาจากศูนย์เลยแรกๆครับเดินไปด้วยกันมันเหมือนแบบบางคนต้องต้องวิ่งให้เร็วเท่าเพื่อนอีกคนนึงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเป็นช่วงที่เริ่มขึ้นมายากอยู่หลังจากที่เราผ่านหลายๆซิงเกิลแล้วก็มีไปถ่ายรายการท่องเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยครับมันรู้สึกว่าประสบการณ์ช่วงนั้นไปเที่ยวรอบนึงด้วยกันที่ต่างจังหวัดมันเหมือนแบบสอนอะไรเราให้ให้รู้จักเพื่อนมากขึ้นมันเริ่มค่อยๆเข้าใจกันแล้วก็เหมือนสุดท้ายมันก็กลายเป็น BUS ในทุกวันนี้ผมว่าเราค่อยๆสนิทกันขึ้นค่อยๆรู้จักกันมากขึ้นแล้วค่อยๆแบบเก่งไปด้วยกันเลย
ฮันไม่เคยไม่ไม่เคยคิดภาพเลยว่าแบบวันหนึ่งเราจะแบบมีคนรักเรามากมากมากขนาดนั้นคือมันเกินเกินสิ่งที่ฮันคิดไว้เยอะมาก รู้สึกว่าแบบชอบแล้วก็รักที่จะทำสิ่งนี้ แต่ว่าไม่เคยรู้สึกว่าเราจะไปหยุดที่ตรงไหน อยากจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ภาพที่เห็นก็เกินสิ่งที่คิดไว้เยอะเหมือนกันครับ
ผมว่าเหมือนเหมือนฮาร์ทเลยคือแบบไม่ได้คาด หวังแล้วไม่ได้คาดเลยว่าเราต้องมีแฟนคลับหรือ บี อาร์ หรือใครอะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะก็เป็นเด็กยี่สิบสี่คนยี่สิบสามคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมาก่อนก็ทำรายการมาด้วยกันหลายๆ อี พี ผมแค่รู้สึกดีใจที่เหมือนเราก็ถ่ายทอดความเป็นพวกเราให้ให้ให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็รู้สึกดีที่ผู้คนเหล่านี้ฮะเห็นพวกเราได้เอ็นดูพวกเราแล้วก็คอยสนับสนุนมาเรื่อยๆสำหรับผมมันตื้นตันแน่นที่เขายังคอยเอ็นดูเราอยู่คอยตามไปดูเราไม่ว่าเราจะแบบไปโชว์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะผมมีทุกวันนี้ได้เพราะพวกเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
การที่เขามาเอ็นดูการที่เขามาแบบอยากให้อะไรพวกเราพวกเราก็อยากให้อะไรกลับไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็
ใช่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากไม่ว่าจะเป็นคนจำนวนน้อยจำนวนมาก รู้สึกว่ามอบกำลังใจมอบ positive energy ขึ้นมาบนบนเวทีเราก็รู้สึกว่าอยากจะแบบมอบความสุขให้ทุกคนให้ได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ ครับผม
มันคือการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตมาก คือถ้าเกิดวันนั้นเราไม่ตัดสินใจอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าตอนนี้
อืม
ฮาร์ท บัส จะเป็นอะไร รู้สึกว่าเพราะทุกวันนี้มันแบบมันดีมากๆ
คิดแอบต่างนิดนึงอยากบอกตัวเองว่าไม่ได้ห้ามที่ไม่ได้เลือกถ้าไม่ได้เลือกก็จะรู้สึกเสียดายแทนเฉยๆเอาจริงผมว่าถ้าผมไม่ได้เลือกมาเส้นทางนี้ผมอาจจะไม่ได้เห็นตัวเองในเวอร์ชันใหม่แต่ก่อนเราเป็นเด็กปิดๆนะฮะ เชื่อฟังพ่อแม่ซะส่วนใหญ่แบบอยากให้เรียนอันนี้อยากให้ทำอย่างนี้อยากให้แบบว่าโตไปเป็นคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราไม่ได้มาเส้นทางนี้เราอาจจะไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงหรือแบบเราสดใสได้ขนาดนี้เพราะอะไรอะไรเงี้ยชีวิตตอนนี้ผมก็รู้สึก happy ดีครับแล้วก็เชียร์ให้เลือกไหมก็ก็อยากให้มาเลือกนะครับ เพลงใหม่ซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะครับก็คือ Liar นั่นเองมาจากแบบคนโกหกอะไรอย่างเงี้ยโกหกเราทำไมอ่ะแต่รู้อะไรไหมอ่ะเธอโกหกแต่เราร้ายกว่านะ
อืม อ่า
เอ อ
เรารู้ทันอะว่าเรารู้ทันว่าเขาร้ายเราก็เลยพูดว่าโชคร้ายที่เธอร้ายกว่าแต่จริงๆอะคนที่ร้ายกว่าคือคนที่พูดประโยคนี้
เรารู้ทันเออ อ่า เธอร้ายกว่านะ อ่า It's just a lie, oh liar, lie โชคร้ายที่เธอร้ายกว่า liar
อืม
เย้
ทีนี้ตึงคออยู่ครับ <laughs>
ตึงสุดๆ ก็อยากฝาก Liar นะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเราครับกับ Vogue Thailand ด้วยก็วันนี้ขุนพลกับ ฮาร์ท BUS ก็ได้มาเล่าเรื่องแล้วก็แบบพูดความในใจเปิดใจซึ่งกันและกันให้กับทุกคนได้ฟังก็หวังว่าจะมีความสุขนะครับคุณฮาร์ทอยากพูดอะไรสักหน่อยไหมฮะ
ครับก็นอกจากซิงเกิลล่าสุดของเรา Liar นะครับ ก็อยากฝากพวกเราทุกคนนะครับ BUS search โซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะครับ bus dot because of you I shine นะครับ ก็จะเจอพวกเราทั้ง สิบสอง คนนะครับผม ฝากด้วยนะครับ
ความจริงมีอีกเรื่องที่อยากฝากด้วยเพิ่งนึกได้คือ
ครับผม
Thailand Tour ครับ BUS Fan Con ครั้งแรกก็เอาจริงเราไปห้าจังหวัดครับผมห้าที่ก็อยากให้ติดตามด้วยครับก็ทุกวันนี้ก็ซุ่มซ้อมก็ฝากด้วยครับพวกเราก็ไปเที่ยวห้าจังหวัดแน่นอนครับก็อย่าลืมเปิดรับประตูพวกเราด้วยครับจะไปเคาะครับผม
ครับผมพวกเราไปหาถึงที่นะครับ
ครับผม